กล้องโทรทรรศน์อวกาศจีน Chinese Space Station Telescope หรือ CSST ที่เปิดตัวล่าสุดนี้มีความเจ้าของที่จะทำให้คนไทยต้องยอมรับว่าจีนก็มีเทคโนโลยีที่เทียบได้กับเทคโนโลยีของฮับเบิล Hubble Space Telescope ที่เคยเป็นเครื่องมือที่ใช้สำหรับการศึกษาทางวิทยาศาสตร์อวกาศในช่วงหลายศตวรรษที่ผ่านมา กล้อง CSST ถือเป็นกล้องโทรทรรศน์อวกาศที่ล้ำสมัยของจีนมีกระจกปฐมภูมิขนาด สอง เมตร แต่มีความสามารถที่เทียบได้กับกล้องฮับเบิลทั้งในการสังเกตการณ์และการถ่ายภาพที่มีความละเอียดสูงมุมมองภาพถ่ายของ CSST กว้างถึง หนึ่งจุดเจ็ดสอง ตารางองศา ซึ่งกว้างกว่ากล้องฮับเบิลถึง สามร้อยห้าสิบ เท่า และกว้างกว่ากล้องโทรทรรศน์ยูคลิดของยุโรปถึง สอง เท่าความละเอียดของภาพอยู่ที่ สองร้อย นาโนเรเดียนต่อพิกเซลทำให้ภาพที่ได้มามีคุณภาพสูงและไม่มีความบิดเบือนของแสง แต่นี่ก็คือจุดที่เริ่มเกิดความคิดเห็นแตกต่างกันกล้อง CSST มีระบบทัศนูปกรณ์ที่ออกแบบมาเพื่อป้องกันการเกิดแฉกของแสงรอบดาวฤกษ์ซึ่งเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นกับกล้องเจมส์เว็บ Space Telescope ทำให้ภาพที่ได้มามีความบิดเบือนการออกแบบระบบทัศนูปกรณ์ของ CSST ทำให้ภาพที่ได้มามีคุณภาพสูงและปราศจากความบิดเบือนทำให้มีประโยชน์ในการศึกษาการเปลี่ยนแปลงของสสารมืดได้อย่างมีประสิทธิภาพ CSST จะถูกใช้งานในภารกิจที่คล้ายกับกล้องยูคลิดและกล้อง Nancy Grace Roman Space Telescope ของ NASA เพื่อศึกษาการขยายตัวของเอกภพและการกระจายตัวของสสารมืด ซึ่ง CSST จะโคจรในวงโคจรต่ำรอบโลกทำให้สามารถสังเกตได้เพียงประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของท้องฟ้า แต่การเลือกวงโคจรนี้ช่วยให้สามารถซ่อมบำรุงกล้องได้ง่ายขึ้น ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ช่วยลดความซับซ้อนในการซ่อมบำรุงเมื่อเทียบกับยุคของกล้องฮับเบิล CSST จะโคจรในระยะห่างจากสถานีเทียนกงราว หนึ่งศูนย์ศูนย์ สองศูนย์ศูนย์ กิโลเมตร เพื่อคงการติดต่อผ่านย่าน X-band กับสถานีโดยตรง และมีระบบนำทางอัตโนมัติที่ช่วยให้กล้องสามารถกลับมาซ่อมบำรุงได้เอง ซึ่งเป็นก้าวสำคัญของจีนในการพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศ นอกจากนี้ CSST ยังไม่ถูกติดตั้งเป็นโมดูลของสถานีเทียนกงโดยตรงเพราะกล้องต้องหมุนและคงตำแหน่งได้อย่างแม่นยำในระยะเวลานานการเชื่อมติดกับสถานีที่มีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดจึงไม่เหมาะสมการออกแบบให้แยกจากสถานีและกลับมาซ่อมบำรุงเมื่อจำเป็นช่วยให้กล้องทำงานได้อย่างอิสระและมีประสิทธิภาพสูงสุด จีนได้ประกาศว่าจะเปิดเผยข้อมูลจาก CSST ต่อสาธารณชนทุกสองปีโดยนักวิจัยภายในประเทศจะได้รับสิทธิ์เข้าถึงข้อมูลก่อนซึ่งเป็นการแสดงความเชื่อมั่นในเทคโนโลยีของตนเองและยังส่งผลให้จีนเป็นผู้นำในการพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศในอนาคตทำให้เป็นคู่แข่งสำคัญของยุโรปและสหรัฐอเมริกา CSST ไม่เพียงเป็นกล้องโทรทรรศน์อวกาศที่ทันสมัยที่สุดของจีนแต่ยังสะท้อนศักยภาพด้านเทคโนโลยีอวกาศที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็วทำให้จีนเป็นผู้นำในเวทีอวกาศโลกและเป็นคู่แข่งสำคัญในอนาคต